ส่วนการสำรวจความคิดเห็นของสวนดุสิตโพลนะครับระบุว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นรู้สึกหนักใจนะครับจากปัญหาการเมืองที่มีความขัดแย้งและเชื่อว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับจากการตัดสินคดีนายกรัฐมนตรีและการเลือกตั้งที่ขณะนี้ยังมองไม่เห็นทางออกพร้อมขอให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยกันและนำข้อผิดพลาดมาเป็นบทเรียนครับ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้เรื่องใดที่ทำให้ประชาชนมีความหวังและเรื่องที่สร้างความหนักใจ โดยพบว่ายังไม่มีข่าวการเมืองเรื่องใดที่ทำให้ประชาชนมีความหวังแต่ข่าวการเมืองที่สร้างความหนักใจให้กับประชาชนมากที่สุดถึงร้อยละ 53.81 คือเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองของคนไทยรองลงมาร้อยละ 24.37 การเคลื่อนไหวการชุมนุมของม็อบต่างๆและร้อยละ 21.82 การทุจริตคอร์รัปชันใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด ขณะที่ความวุ่นวายทางการเมืองไทยวันนี้เมื่อเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 74.69 คิดว่าสถานการณ์วันนี้มีความขัดแย้งและวุ่นวายมากขึ้นเพราะกำลังจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเช่นการตัดสินคดีที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีการเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมและการนัดชุมนุมใหญ่ของกลุ่มต่างๆรองลงมาร้อยละ 21.60 เห็นว่าความขัดแย้งและความวุ่นวายเหมือนเดิมเพราะต่างฝ่ายต่างเล่นเกมการเมืองไม่เคารพกฎหมายทำให้ไม่เห็นทางออกที่ชัดเจนและร้อยละ 3.71 เห็นว่าความขัดแย้งและความวุ่นวายน้อยลงเพราะกระแสของคนในสังคมส่วนใหญ่อยากเห็นบ้านเมืองสงบสุข นอกจากนี้นะครับยังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 47.53 ยังไม่เห็นแนวทางที่จะทำให้การเมืองดีขึ้นเพราะเป็นปัญหาที่มีมานานเช่นเดียวกับทางออกของประเทศไทยพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 47.93 ระบุนะครับว่ายังมองไม่เห็นทางออกขณะที่ร้อยละ 21.49 อยากให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาเรียนรู้ถึงข้อผิดพลาดและนำมาเป็นบทเรียนส่วนร้อยละ 19.84 อยากมีการเลือกตั้งใหม่โดยเคารพในการตัดสินใจของประชาชนให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยและร้อยละ 10.74 เห็นว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแกนนำแต่ละฝ่ายว่าจะเห็นแก่บ้านเมืองมากน้อยเพียงใดครับ